ลุ้นครับลุ้นครับจะถึงหรือเปล่าน้ำมันจะหมดแล้วนะครับ โอ้ จากเนินสวรรค์นะครับนะครับน้ำตกผาแดงตอนนี้ก็มายังเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ ตอนนี้ครับก็มาถึงเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ กับทิพย์ครับตอนนี้น้ำมันจะหมดแล้ว จะถึงหรือเปล่าสิบห้ากิโลครับ ตอนสิบห้ากิโลนะครับจะถึงสังขบุรีครับ ลุ้นครับลุ้นครับจะถึงหรือเปล่าน้ำมันจะหมดแล้วนะครับ โอ้ การเดินทางครับลุ้นตลอดนะครับ ทางก็ขึ้นเขาตลอดนะครับ ลงเขาบ้าง ครับทิพย์แล้วนะครับตอนนี้ รอตายครับเจอแล้วครับแวะเติมกาเฟอีนนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มปตทนะครับ สังขบุรีครับแวะเติมน้ำมันนะครับแล้วก็ เติมกาเฟอีนนะครับเดี๋ยวเข้าสังขะเลยนะครับ ก็มาถึงที่แคมปิ้งนะครับดำรง ไรทรายอะไรนะสักอย่างเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ สังขบุรีนะครับตอนนี้ ครับตอนนี้ก็มาถึง ลานกางเต็นท์นะครับไลชายรีสอร์ทเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ ริมสะพานมอญเลยนะครับ ลานกางเต็นท์กว้างนะครับตรงนี้ลงได้หลายเต็นท์นะครับ รถก็ลงมาถึงลานกางเต็นท์นะครับเดี๋ยวจะกางเต็นท์ตรงนี้นะครับคืนนี้ เอาละครับหลังจากที่กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะออกไปขี่รถเล่นนะครับแล้วก็ไปหาอะไรกินนะครับอาจจะ ขึ้นไปเดินบนสะพานสักแป๊บนะครับ และนี่ก็อาจจะเป็นเสน่ห์ของการเดินทางหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับเกิดอะไรขึ้น เรียบร้อยครับ หักหนังปกนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวต้องจัดการซ่อมนะครับ ไปซื้อ เขาเรียกหนังไก่นะครับเทปกาวหนังไก่ นี่นะครับ หวังว่าจะเอาอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงครับติดตามชมนะครับเดี๋ยวจะไปซ่อมก่อนนะครับ นะครับซ่อมได้ดีเท่านี้นะครับ สุดๆแล้วครับ ไม่รู้เป็นทรงกระโจมหรือทรงอะไรกันแน่ตอนนี้ มั่วมากเลยนะครับแต่ก็นอนได้นะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับเขื่อนอ่าไม่ใช่นะครับสะพานมอญนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ สังขละบุรีนะครับ ลานกางเต็นท์ลายชายนะครับไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับ ฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นสะพานที่ไปวัดหลวงพ่ออุตตมะนะครับจะเป็นสะพานปูนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานไม้ นะครับสะพานไม้ที่ยาวที่สุดนะครับในประเทศหรือเปล่าหรือว่า ในโลกอะไรสักอย่างนี่เราจำไม่ค่อยได้นะครับข้อมูลผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คนก็เริ่ม มาออกมาเดินกันบ้างแล้วนะครับ ก็เป็นจุดกางเต็นท์ที่ฟินอีกหนึ่งจุดนะครับ นี่ครับเต็นท์ ซ่อมได้เท่านี้นะครับเหมือนเต็นท์กระโจมเลยครับ <laughs> ก็นอนได้ครับพอนอนได้ครับ สะพานไม้ยามค่ำคืนนะครับ สะพานไม้อุตตมนุสรณ์ เย็นก็จะมีตลาดนะครับ เราจะไปดูกันนะครับว่า มีขายอะไรบ้างนะครับ ตลาดสังขบุรีนะครับ ไส้กรอกอีสานสามสิบบาทครับลูกละบาท เท่าไหร่ครับ ห้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ น้ำค้างหนักมากนะครับเมื่อคืน นี่ครับ น้ำค้างลงนะครับหนักมากเลย บรรยากาศยามเช้านะครับสะพานมอญนะครับ คล้ายๆปางอุ๋งเลยนะครับ มีหมอกบนผิวน้ำนะครับไอน้ำนะครับ หนาวมากนะครับเมื่อคืน ลมพัดนะครับเอื่อยๆ อากาศก็เย็นนะครับไม่ต้องใช้พัดลมเลยนะครับ ก็มี ขาแคมป์นะครับเมื่อคืนมาหกโมงกว่านะครับแล้วก็มีพี่ อีกเต็นท์หนึ่งนะครับนนมาพร้อมกันเมื่อวานนะครับ ก็ บรรยากาศดีนะครับที่นี่ บรรยากาศยามเช้านะครับ สะพานมอญสังขละบุรีนะครับ พระอาทิตย์ก็ขึ้นนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศดีมากนะครับ เย็นนะครับ หมอกลงทั้งคืนนะครับ น้ำค้างเต็มเต็นท์เลยนะครับ ก็หลังจากนะครับ จบทริปที่สังขละบุรีนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมี อี พี สี่ไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้เต็นท์เรานะครับ มันพังนะครับนะ มันเสาเต็นท์มันหักนะครับ เดี๋ยวจะลอง search ในเน็ตดูนะครับ ว่าลานกางเต็นท์บริเวณในละแวกกรุงเทพนะครับ มีที่ไหนที่ให้เช่าเต็นท์บ้างนะครับ ถ้าเกิดไม่มีนะครับ หรือว่าไม่สะดวกวันนี้ก็อาจจะไปนอนที่บ้านเพื่อนนะครับ นะ ในกรุงเทพนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องขึ้นเครื่องกลับตอนบ่ายสามนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตลอดระยะเวลานะครับ สามวันนะครับ สามคืนนะครับ คืนแรกที่ด่านช้างนะครับ ที่ไร่แตงโมชายสิบ แล้วก็คืนที่สองก็ที่น้ำตกผาแดงนะครับ ที่ทองผาภูมิ แล้วก็คืนที่สามก็เป็นสังขละบุรีนะครับ ก็ตลอดทั้งสามทริปนะครับ ก็ถือว่าสนุกนะครับ โอเคเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ได้ยืมมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนนะครับ นะ เพื่อนสมัยเรียนนะครับ ขี่มาจากกรุงเทพนะครับ จากในมอเกษตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุด อ่า เป็น เป็นเรื่องราวนะครับ ที่ว่าผมอยากจะทำมาตั้งนานนะครับ สำหรับการมาแคมปิ้งกางเต็นท์นะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ นอกจากจุดหมายปลายทางก็คือการตื่นเช้านะครับ มาดื่มกาแฟนะครับ เช้านี้นะครับ ดื่มกาแฟกันหรือยังครับ อย่าลืมดื่มกาแฟกันด้วยนะครับ ตอนเช้า บรรยากาศดีนะครับกำลังปรับปรุงนะครับ ครั้งก่อนมาก็ปรับปรุงอยู่นะครับ ตอนเจดีย์พุทธคยานะครับ น่าว่าคนจะเยอะมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับ แต่ว่าน้อยกว่าที่คิดนะครับ ก็มีของขายด้วยนะครับแถวนี้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ใต้สะพานมอญนะครับ ฝั่งมอญนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งชาวไทยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งชาวมอญนะครับ ก็จะมีแพนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ให้เลือกนะครับ มีที่พักด้วยนะครับเสียดายนะครับ ขยะตรงนี้ ครับส่งของกลับบ้านครับ พวกเต็นท์นะครับ แล้วก็สมอบก นะครับ เอาขึ้นเครื่องไม่ได้ครับ ก็เลยต้องส่งไปรษณีย์กลับบ้านนะครับ นี่นะครับ ส่งกลับบ้านหมดเลยนะครับ ตรงนี้ รถไฟมาพอดีเลยครับ กาญจนบุรีครับ